กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ เรียบร้อย ของใหญ่ด้วย บรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยสะพานครับ ตอน สายๆ ครับ บรรยากาศน้ำขึ้นครับ ปกติผมจะเดิน ขอบผัก กระเฉดน้ำนะครับ แต่ตอนนี้มันเดินไม่ได้ น้ำมันขึ้น ครับฝนตกบ่อยครับ ก็กราบสวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับและผู้เข้ามารับชมวันนี้ผมพามาตีปลาช่อนที่อ่างเก็บน้ำห้วยสะพานครับข้างหลังผมนะครับหมายนะครับ ตอนที่ผมมา น้ำยังไม่ขึ้นครับตอนนี้น้ำขึ้นไม่สามารถเดินตีได้ผมก็เลย ตีตามขอบฝั่งนี้ครับเผื่อจะมีตัวให้น้าได้ชมกันนะครับวันนี้ก็ มาตีสายหน่อยครับออกกะเลิกงานมาเหมือนเดิมก็กะว่าจะตีสักเที่ยงก็จะกลับแล้วครับเพราะว่า ต้องพักผ่อนแล้วก็ไปทำงานต่อยังไงก็ฝากนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าปุ๊ Thailand Fishing เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ กัดถอนกันนะถอนพัวนะ กัดแล้วครับ เรียบร้อย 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 ของใหญ่ด้วย ของใหญ่ซะด้วย ดูตัวปลาครับ ดูครับ กัดกบยาง Jack Zo สีเขียวครับ ครับไซส์ปลาครับ ครับ ใหญ่มากครับ กัดกบยาง Jack Zo สีเขียวครับ ใหญ่มากดูแขนครับ ดูแขนผมครับ ครับ ยาวถึงศอกเลยครับ ใหญ่มากครับตัวนี้อ้วนตึ๊บ ใหญ่มากครับอ้วนตึ๊บ